กับสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อภารโรง
ะ คุณพ่อพานโรงค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณพ่อภารโรงเนาะค่ะเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะกับความฝันของคุณพ่อภารโรงค่ะฝันว่าจังไดพ่อ
ฝันว่าครูบุญเย็นใส่ไปไอ้เปิดห้องให้แหน่เจ้าของกะ คือจังกินอีหยังอยู่นี่ล่ะ คือจังยากแหน่จักหน่อยนั่นนะ
ค่ะ
ถือแก้วสองใบ แก้วมีหูจังซี่ล่ะ
ค่ะ
แก้วสองใบ
เป็นแก้วแม่นบ่ค่ะ
เออเป็นแก้ว
ค่ะ
ก็เลยว่างไว้
ค่ะ
ว่างไว้ก็ขึ้นไป ขึ้นไปเฮียนห่างๆเพิ่นน่ะขึ้นไปก็บ่มีห้องมีหยังดอก
แต่ว่าเป็นเฮือนห่าง
แต่เป็นเฮียนห่างคันใดก็บ่มี ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปแล้วก็ไปหาหม้องสิเปิดก็บ่มี ก็เลยลงมา ลงมามาถามเพิ่นไสล่ะอันห้องสิให้เปิด มันบ่มีหม้องเปิดเด้อว่าซั่นเอาซั่นเจ้าไปเปิดน้ำเพิ่นว่าก็เลยไปเปิดน้ำให้เพิ่นขึ้น ไอ้ขึ้นแท่งนั่น
ค่ะ
น้ำก็ไหลรวยรวยลงแท่งไอ้แท่งมันก็แท่งสูงๆเนาะ
ค่ะ
แท่งน้ำสูงๆสองอัน น้ำก็ไหลลงมารวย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 เปิดให้แล้วเด้อหนีดอก เออสิไปไสก็ไปเพิ่นว่าก็เลยมาจับเอาแก้วคือเก่า
บัดสิลงมา
บัดลงมาแล้วก็มาจับเอาแก้วมาย่างเมื่อเฮียนเจ้าของบ่กลับมาอีกบ่เพิ่นว่าบ่บ่บ่กินข้าวกินน้ำแล้วพุ่นล่ะ
ค่ะ
คือจังทำงานยังเรียนคือเก่านั่นล่ะกดว่า
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าอาจารย์นี่เพิ่นมีชีวิตบ่
อาจารย์น้ำเย็นแล้วตายเลยดิอาจารย์บุญเย็น
ค่ะ
อาจารย์บุญเย็นแล้วตายเลยตัว
แต่ว่าเพิ่นหันในความฝันนั่นเพิ่น
ในความฝันว่ายังคือเก่ายังอยู่โรงเรียนกันคือเก่า
ค่ะเพิ่นก็มาสั่งเฮ็ดแม่นบ่
บ่ได้ไปไส เออครูคำใบครูทองใบก็ตายแล้วแล้วตายแล้วตัว
ฝันเห็นเราบ่
ฝันว่าฝันเห็นเล่าฝันเห็นครูคำใบครูทองใบกับครูบุญเย็น
มาสั่งไปเฮ็ดงานแต่ว่า
มาสั่งไปให้ไปเฮ็ดงานคือเก่า
ค่ะ
โอ้ยแล้วเราเมื่อได้ทางนี้ว่าเบิ่งเอาเองเรื่องน้ำนั่นน่ะไปโลดไปโลดคอยเบิ่งเองดอก
เปิดทิมไว้
ก็เลยเมื่อเออเปิดน้ำกินไว้
ให้เพิ่นเบิ่ง แต่ว่าให้พ่อตีเป็นตัวเลข ตีเป็นตัวเลข
นี่ยากหยังล่ะ 99 หรือ 92 นั่น แก้ว
เก้า
99 เลขล่างเลย
9992
92
ล่างบ่คุณพ่อ
599 529 599 นี่ มีมือนี่
มือจับเนาะ
มือจับนี่
สองหูนี่หิ้ว
สองหูก็หิ้วใส่กันจังซี่
จุ่มใส่กัน
จุ่มใส่กัน
529 599
529 592 529
ค่ะ แต่ว่าหัน
แต่ว่าเป็นเลขล่างเลยล่ะ
ค่ะ แต่ว่าหันบ่แม่นว่าเป็นโจกพลาสติกเป็นแก้ว
มันเป็นแก้ว แก้วใสๆ น่ะ
เป็นแก้ว ค่ะ ขึ้นไปเทิงพุ้น
ขึ้นวางไว้แล้วขึ้นไปเทิง
ค่ะ
ก็ลงมาบาด ลงมาก็ไปเปิดน้ำต่อ ก็หนีเมือก่อนเด้อ ว่าก็มาจับเอาแก้ว ก็เมือไวๆ
จับมือเดียวสอง
จับมือเดียว จับมือเดียว จับหวบใส่กัน
ค่ะ ได้สิตีเป็น 9992
529
529 592 อยู่นี่ล่ะ
แล้วก็ 99 92 95
เออ นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เฮาแปลเอาบ่เป็น เฮาแปลเอาง่ายๆ โลดว่า 99 โลดละ แก้วสองใบ มันอยู่กะล่างนี่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าได้วางไว้กะล่าง
ค่ะ วางแล้วยังบ่ลืมเนาะ
บ่ทันลืม ยังมากลับเอาอีกกับเมือเลยนะ
ค่ะ
ก็ยังสนใจกับแก้ว
สนใจกับแก้วอยู่ บ่ได้ปาแก้วถิ่ม
ค่ะ ขึ้นไปก็แนมลงมาก็เบิ่งแก้ว
มาเห็นแล้วเห็นแก้วอยู่นี่ก็ ลงมาก็มาเอาแก้วก็ย่างเมือ นี่เท่านั้นล่ะ ก็แม่นเลขก็ 529 99
ค่ะ
9229
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
แต่ว่าคุณครูผู้ที่พ่อ อันบอกคุณพ่อภารโรงฤทธิ์ไปเปิดน้ำให้นั่นเพิ่นตายแล้วเนาะ
ตายแล้ว อาจารย์บุญเย็น เห็นบ่ อาจารย์บุญเย็น
ค่ะ ก็
อาจารย์บุญเย็นแล้วตายแล้ว
ฮู้อายุเพิ่นบ่คุณพ่อ
บ่ฮู้
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้ว แต่ว่าอยู่ดีๆ ก็มาฝัน
อยู่ดีก็มาฝันเห็นคือเก่า
ใส่ไปเปิดน้ำเนาะ
ใส่ไปเปิดน้ำ ใส่ไปเปิดห้อง เปิดประตูโรงเรียนนั่นน่ะ แต่ว่าได้ปีนขึ้นไป มันบ่มีคันได เฮือนฮ้างกัน บ่มีคันได ปีนขึ้นคือกกไม้นี่
ค่ะ
ปีนขึ้น
วางแก้วไว้นี่
ปีนขึ้นกกเสาบ่
ปีนขึ้นนำกกไม้ ปีนขึ้นเสาเฮือนนั่นล่ะ แต่มันบ่มีคันได
ค่ะ
แต่ปีนขึ้นไปเอา มันมีคันไดเลย คันไดไอ้เฮือนเพิ่นนั่น
ปีนต้นเสาขึ้นไป
ปีนต้นเสา ปีนแล้วแต่สิขึ้นไปได้น่ะ
ค่ะ แล้วขึ้นไปเปิดน้ำอยู่
ขึ้นไปเปิด บ่แล้วก็ลงมาเปิดน้ำทางลุ่ม ลงมาก็มาเปิดน้ำทั้งลุ่ม
ใส่พ่อปีนขึ้นไปหยังบาด
บ่ฮู้ว่าไปเปิดห้อง ห้องมันก็ต้องอยู่สูงแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ห้องโรงเรียน ประตูหน้าต่างโรงเรียนมันอยู่สูง
แต่ว่าบ่ได้ย่างขึ้นบันไดไป
ๆ บ่ได้ย่างขึ้นบันได
ปีนขึ้น
ปีนขึ้น
โอ้ <laughs> ฝันแปลก
ปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปกับบ่เลงเตงนาวขึ้นไปกับ โอ้ย มันบ่มีห้องสิเปิดดอก
ค่ะ
บ่มีก็ลงมาแล้วว่า อาจารย์บุญเย็นน่ะ
ใส่ไปเปิดห้องเปิดประตู
แต่ว่าลงมาก็มาจับเอาแก้วคือเก่าก็ย่างเมือ เท่านั้นเด้
ค่ะ
ค่ะ
แทนที่สิย่างขึ้นบันไดไปเนาะ
เออ ธรรมดาเฮือนต้องมีบันได
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่แม่นปีนต้นไม้ขึ้นไปเลย
บ่แม่น ปีนขึ้นไป
โอ้
ค่ะ ก็บ่แน่อาจเป็นบนก็ได้เนาะ
เออ อาจจะเป็นบนก็ได้
เพราะว่าปีนขึ้นไปก็ยังมาแนมลงมาเบิ่งอยู่เนาะ
ค่ะ
แม่น
กันไว้เนาะ
ค่ะ
เฮือนก็สิห้า เฮือนก็สิหก เฮือนฮ้างก็สิห้า
ค่ะ
ค่ะ
กุญแจก็สิเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดห้า เท่านั้นเด้โยม
ค่ะ
ถือพวงกุญแจขึ้นไปเปิด
ค่ะ ปีนขึ้น
ไปเปิดอยู่เทิง ปีนขึ้นไป
ค่ะ
มันสิเป็น 5775
ค่ะ
ทั้งเทิงนั่น
ค่ะ เป็นบนเนาะ
เป็นบน ทั้งบนนี่สิ 775 57
ค่ะ
แต่ว่าก็เพื่อ
เฮือนฮ้าง เฮือนหยังนั่นนะ
เพื่อความแน่ใจก็กันไว้ทั้งสองเนาะคุณพ่อเนาะ
กันไว้ทั้งสอง ห้ามันมีหกนำ
ค่ะ ค่ะ
เฮือนห้า เฮือนหก
ค่ะ
แต่กุญแจนี่ถือเป็นพวงเลย
5775
เออ 5775
6556 จังซี่บ่คุณพ่อ
เออ 6776
ค่ะ
56 โอ้ ไอ้ 5775 นี่ล่ะ
ค่ะ
อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณ
เลขห้าเลขหกมันก็สิอันเดียวกันนั่น อย่าปามัน
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันแล้วก็ตัวเลขเนาะคุณพ่อเนาะ
แต่ว่าแน่นอนคือเก็กนี่ล่ะ
ค่ะ คือแก้วนี่ล่ะเนาะ
แก้วนี่ล่ะ คุณพ่อเนาะ แก้วมันอยู่ล่างนี่ วางไว้ล่างนี่
มั่นใจแฮงเนาะ
มั่นใจแฮงว่า 229 หรือ 92 หรือ 99
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ จ่าปอก็สิมาสรุปตัวเลขของคุณพ่อภารโรงฤทธิ์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเนาะค่ะเนาะ 529 599 99 92 95 ค่ะท่านผู้ชม 5775 6556 เนาะค่ะเนาะ อายุของเพิ่นก็ 75 ปี ย่าง 76 ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคมค่ะ 2567 ค่ะท่านผู้ชม เป็นตัวเลข เป็นแนวทางความฝันที่เพิ่นนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝันว่าคุณครูค่ะที่เสียชีวิตไปแล้ว ใส่ขึ้นไปเปิดประตูค่ะท่านผู้ชม ปีนขึ้นไปเทิงต้นไม้ว่าซั่น ลงมาก็มาจับเอาแก้วค่ะ ก็เลยตีตัวเลขเป็น 529 599 99 92 95 เนาะค่ะเนาะ 5775 6556 ค่ะ แต่ว่าที่ตัวเลขที่คุณพ่อภารโรงฤทธิ์เพิ่นเน้นเลยก็คือ 9992 เนาะค่ะเนาะ ให้โชคให้หมานนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ